من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم หน้าที่ 21 บิดายะตุลฮิดายะห์ เดี๋ยวจะนับบรรทัดดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บรรทัดที่ 10 นะครับนับแต่ล่างนะในวงเล็บที่ว่า bermula อยู่กลางบรรทัดนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บรรทัดที่ 10 จริงนับแต่ล่างนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى Bermula murad dengan kitab itu Quran yang mulia. กรณีความหมาย ความต้องการที่บอกว่าหลักฐานที่อัลลอฮ์มีซามะบาซอรกะลาม ในมัตตันบอกก็คือ กิตาบุลลอฮ์วัสซุนนะห์วัลอิจมะ เข้าใจนะครับ และวันนี้มุซอนเนฟก็จะสักขายนาคำว่ากิตาบุลลอฮ์มันคืออะไร ก็คืออัลกุรอานอย่างมุลยอคือคัมภีร์ที่ทรงเกียรติ Seperti firman Allah Ta'ala เช่น firman Allah Ta'ala ว่า wa huwas sami'ul basir Artinya arti firman ว่า Allah Ta'ala yang mendengar lagi yang melihat อัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงได้ยิน และทรงเห็น พี่น้องฟัง ให้ดีนะครับ การที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้ยินไม่ใช่ได้ยินด้วยหูนะครับ และพระองค์อัลลอฮ์ทรงเห็นไม่ใช่เห็นด้วยตานะครับ อวัยวะ มหาบริสุทธิ์ที่จะมีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้ยิน ด้วยซาตที่มีคุณสมบัติสามะ และพระองค์อัลลอฮ์ทรงเห็น ด้วยซาตของพระองค์ที่มีคุณสมบัติบาซอร ไม่ใช่เห็นด้วยตา แล้วก็ฟังด้วยหูไม่ใช่ นั่นมนุษย์เห็นด้วยตาฟังด้วยหูอันนั้นมนุษย์ เข้าใจนะครับ เลยอิจมาอุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่อนุญาตให้อวัยวะกับอัลลอฮ์เด็ดขาดเพราะอัลลอฮ์ไม่ใช่ยิริม เพราะสิ่งที่ยิริม คุณสมบัติของสิ่งนั้นจะเป็นอารอดจะเป็นบะรูเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถึงยังไม่เปลี่ยนแปลงณตอนนี้ก็ซอที่จะเปลี่ยนแปลง ส่วนซาตอัลลอฮ์ไม่ใช่ยิเรมเลยคุณสมบัติอัลลอฮ์ไม่ใช่อารอดมีมาอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าในวักตูกอเดมนู้เป็นอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันวักตูเอ็มกันเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนั้นไม่ใช่ตูฮั่นแล้วอันนั้นมันฮันตู้แล้วนะ นั่นจำให้ดี นั่นแหละที่อิหม่ามชาฟีอีว่า วะฮุวะอะลาซิฟะติฮิลอาซาลียะติณปัจจุบันพระองค์ก็ทรงมีคุณสมบัติอาซาลียะห์เดิมของพระองค์นั่นแหละ จะมาเปลี่ยนจะมาเพิ่มคุณสมบัติอื่นจะมาลดคุณสมบัติเดิมหรือจะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติเดิมไอ้นั้นไม่ใช่ตูฮั่นแหละ นั่นจำให้ดีนะครับ จำให้ดีจำให้แม่นคุณสมบัติของพระองค์อัลลอฮ์อย่างที่อิหม่ามชาฟีอีว่าอินนะฮูตะอาลากานะวะลามะกานะฟะคอละกัลมะกานะวะฮุวะอะลาซิฟะติฮิลอาซาลียะติ นึกจำให้ดีจำให้แม่น จำตัวอาหรับไม่ได้ก็จำความหมายที่อิหม่ามชาฟีอีพูดให้ดี พินิจพิจารณาวิเคราะห์ให้ได้มะริฟัตให้ได้เข้าใจ พระองค์อัลลอฮ์ทรงมี อินนะฮูกานะพระองค์นั้นทรงมีวะลามะกานะในขณะที่สถานที่ยังไม่มีอิหม่ามชาฟีอีว่าเห็นไหมครับ พระองค์มีแล้วที่ยังไม่มีที่ ฟะคอละกัลมะกานะและแล้วพระองค์ก็ทรงสร้างสถานที่ เห็นไหมครับ กลายเป็นสถานที่ก็มัคโลกสถานที่ก็เพิ่งเกิดในวักตูเอ็มกันแต่พระองค์อัลลอฮ์มีตั้งแต่วักตูกอเดม เข้าใจนะครับ ทีนี้ถามว่าชัดหรือยังอากีดะห์ของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ชัดเจนหรือยัง วิชาอุซูลุดีนนี่แหละคือรากฐานของศาสนา Dan lagi pula firman Allah Subhanahu wa ta'ala. และอีก firman Allah Ta'ala อีก Innani ma'akuma asma'u wa ara. Artinya arti firman Allah tiwa innani ni ma'akuma asma'u wa ara bahawa aku serta kedua kamu terlebih mendengar dan terlebih melihat. <laughs> ที่ทรง Terlebih mendengar นี่ผมจะแปลตามภาษาก่อนเดี๋ยวจะอธิบาย นะ Terlebih mendengar ที่ทรงได้ยินยิ่งนัก ทรงได้ยินเหลือเกิน Dan terlebih melihat และทรงเห็นยิ่งนัก อายะนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวหนึ่ง ท่อนหนึ่งของเรื่องราว ที่พระองค์อัลลอฮ์ ใช้ให้นบีมูซา พร้อมกับนบีฮารูนเดินทางไปหาฟิรอูน เพื่อเชิญชวนฟิรอูนเข้าสู่อิสลาม ทีนี้นบีมูซาก็กล่าวกับอัลลอฮ์ว่า ฟิรอูนนั้นเป็นคนที่ป่าเถื่อน ทหารเยอะ นักรบของเขานี่มีเป็นล้าน มีคนเป็นคนที่มีบารมี พร้อมที่จะฆ่าใครก็ได้ถ้าเขาไม่ประสบมาถ้าเขาไม่สบอารมณ์ จากในอายัดอื่นที่อัลลอฮ์ว่าอิซฮะบิอิลาฟิรเอาฟะอินนะฮูตะกอ และมาในอายัดนี้อัลลอฮ์ก็เลยกล่าวว่า อินนานีมาอากุมาแท้จริงฉันนี่อัลลอฮ์นี่พระเจ้านี่มาอากุมาพร้อมกับพวกเจ้าทั้งสองนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เรียนอุซูลแสดงว่าอัลลอฮ์เดินเข้าไปด้วยกลายเป็นสามคนเดินเข้าไป ในอิสตานอฟิรอูนเดินเข้าไปในวังฟิรอูนนบีมูซานบีฮารูนและก็อัลลอฮ์เพราะอินนานีมาอากุมาล่ะ ถามว่าซอฮ์ไหมอาเกดะห์เรายึดแบบนั้น ถ้ายึดแบบนั้นอาเกดะห์เสียหายหมด ซึ่งความหมายอินนานีมาอากุมาหมายถึงความช่วยเหลือของเราอยู่พร้อมกับเจ้าไม่ต้องไปกลัว เข้าไปเราช่วยเอง เข้าใจนะครับ อัสมาอูวะอารอ เราได้ยินและเราเห็นนี่ ไม่ต้องไปกลัว สิ่งที่ฟิรอูนพูดเราได้ยิน และก็เราเห็น เลขหนึ่งข้างนอก ในข้างในแปลว่า terlebih mendengar dan terlebih melihat และก็เขียนไว้เลขหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยไปดูข้างนอก Katanya musannif terlebih mendengar dan terlebih melihat. มุซันเนฟกล่าวข้างในเมื่อกี้เนี่ย ว่า terlebih mendengar และ terlebih melihat Yang betulnya, yang betul. Yang betulnya, yang betul ที่ว่าที่แปลว่า terlebih เนี่ยถ้าแปลให้มันตรงกว่านี้ให้มันชัดกว่านี้คำว่า asma'u wa ara terlebih betul เนี่ย Aku dengar dan aku lihat. ที่แปลที่ตรงที่สุดคือ aku dengar ฉันได้ยิน Aku lihat dan aku lihat และฉันเห็นทำไมถึงข้างนอกอธิบายแบบนี้ Kerana asma'u wa ara itu ด้วยสาเหตุคำว่าอัสมาอูและก็วะอารอนั้น Dua fi'il mudhari' นั้นทั้งสองเป็นสอง fi'il mudhari' อัสมาอูก็ fi'il mudhari' อารอก็ fi'il mudhari' นั่นอิบารัตบอกว่าทั้งสองคำนั้นเป็นสอง fi'il mudhari' bukan isim tafdil ไม่ใช่ isim tafdil ถ้าเป็น isim tafdil การแปล terlebih dengar ไอ้นั้นเป๊ะถูกต้อง dan terlebih melihat นั้นเป๊ะถูกต้องแต่นี่เป็น fi'il mudhari' เลยแปล terlebih mendengar dan terlebih melihat ไม่ค่อยจะตรงทางเท่าไหร่เห็นไหมครับอุลามะคนวิชาการชัดแน่นรอบรู้ผิดนิดเดียวถูกติตำหนิทันทีถูกอธิบายทันทีทีนี้ถ้าเราจะตำหนิในทำนองนี้นะครับหนังสือแปลไทยเล่มหนึ่งเราตำหนิได้เป็นร้อยผมบอกไอ้รู้ <laughs> นี่คือความจริงครับแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ทุกเล่มนะแต่เยอะลักษณะแบบนี้เลยเราไม่ได้อ่านเลยเราไม่สนใจเลยเพราะว่าเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือหิวแสงมากกว่าไม่ใช่หนังสือวิชาการเพราะวิชาการไม่แม่นยำนี่เราไม่เอาเราจะเอาที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะไอ้ไม่เป๊ะเราไม่เอาเราเรียนกับครูก็เหมือนกันครูคนไหนที่พลาดบ่อยหาเรียนไหมเราไม่เอาอ่ะของพลาดอ่ะไอ้ครูคนไหนที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะนั่นนะเราเรียนเพราะค่าของคนอยู่ที่ผลของงานถ้าเป๊ะเป๊ะแสดงว่าเข้าใจศาสนาดีเรียนรู้มาดีแต่ถ้าพลาดบ่อยๆต่อสรบานใหญ่อย่างงดยาตำแหน่งสูงเราไม่เอานั่นบ่งบอกว่ามีแต่ฟอร์มวิชาการยังไม่ค่อยมีที่ยังไม่ค่อยมีเนื้อ ถ้าเป็นหลอดยาสีฟันดูพองโตแต่ที่ไหนได้เนื้อนิดเดียวแต่พองโตด้วยลม บีบเข้าไปได้ลมทั้งเพ <laughs> นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ดูนะครับเมื่อกี้เนี่ย <coughs> มุซันเนฟก็ได้อธิบาย เข้ามาดูข้างใน Dan firman-Nya Subhanahu wa ta'ala และ firman-Nya firman Allah Subhanahu wa ta'ala Subhanah มหาบริสุทธิ์ ที่เราพูดอัลลอฮ์ Subhanah Subhanah Subhanallah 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 มหาบริสุทธิ์บริสุทธิ์จากอะไร จากขี้ใครหรือไง บริสุทธิ์จากอะไร บริสุทธิ์จากบรรดาคุณสมบัติที่บกพร่อง ถามว่าคุณสมบัติบกพร่องคืออะไรล่ะ ก็บรรดาคุณสมบัติของมัคลุก คุณสมบัติมีที่สิ่งใดมีที่สิ่งนั้นบกพร่อง สิ่งใดมีอวัยวะสิ่งนั้นบกพร่อง เพราะนั้นมันคือของใหม่ของสิ่งที่ถูกสร้าง บกพร่องในหลักวิชาฟิกคือมัคลุกคุณสมบัติของมัคลุก เข้าใจนะครับ ฉะนั้นเราจะไปให้คุณสมบัติของมัคลุกไปยัดเยียดให้อัลลอฮ์แล้วมาบิดตอนท้ายว่าไม่เหมือนไม่ได้เด็ดขาด ไปให้ลูกกับอัลลอฮ์ไม่เหมือนแต่ลูกไม่เหมือนไม่ได้ไปให้เท้ากับอัลลอฮ์แต่ไม่เหมือนไม่ได้ ไปให้ที่กับอัลลอฮ์แต่ไม่เหมือนไม่ได้ ไอ้ที่ไปให้ไม่เหมือนนั่นแหละมุญัสซิมะ แต่ถ้าไปให้แล้วเหมือนอันนั้นมุชับบิฮะ เรียนรู้ให้เข้าใจ เรียนรู้ให้ชัดเรียนกับครูอย่ามาเรียนกับโต๊ะคอมเรียนกับโต๊ะครูนะครับอย่าไปเรียนกับโต๊ะคอม เรียนต้องมีครู อย่ามาอวดรู้สื่อหนังสือและมาอ่านเองเข้าใจเองเองแปลเองอย่าไม่ใช่ คุณไม่ใช่ระดับนั้น ฮะ นะฮูซอรับยังกระท่อนกระแท่นที่จะอ่านกิตาบอาหรับเองแปลเองเอง ชาติในอินดู หนึ่งในบรรดาโต๊ะครูของเรานี่จะเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ เรียนรุ่นน้องของบาบอลอซาโก แต่ตอนนี้แกก็ยังมีชีวิตนะและบาบอลอซาโกเสียแล้วนะ แกว่าแกนะอยู่ดาลอ15 ปี แกจำมาตัน15มาตันอัลฟิยอฮ์นี่แกจำอย่างกับน้ำเลย แกยังพูดเลยว่า กีตาบอาหรับ กีตาบยาวีถ้าเราไม่เคยเรียนกับครูที่อย่าเอาไปสอน เพราะในบางครั้งมุศอนเนฟพูดอย่างนี้แต่เป็นอิสติอาเราะห์ไอเราเข้าใจว่าเป็นตรงไปตรงมา พลาดตกหมาตายแล้ว นั้นขนาดเขานะจำ15มาตันตอน15ปีและออกจากนั้นไปเรียนต่ออีก25ปีนะผมบอกให้รู้ แต่นี่เราไปเรียนแค่3ปีครึ่ง4ปีร้อยกว่าหน่วยกิต โอ้หลงตัวเองเกือบตาย ชาตินายอินดู แล้วก็ซื้ออะไรแหละกีตับมาจากนอกตังมีนี่2คันรถแท็กเลอร์แล้วมาอ่านเองแปลเองเองสาวาเองฟัตวาเองนั่นฮูกลมเลยออกมาบ้าๆทั้งเพเพราะอะไรล่ะ ยังทั้งเพฮูกลม Firman Allah, lagi firman Allah Subhanahu wa taala. เลยใครก็ตามถ้าให้ทิศให้ที่กับอัลลอฮ์ <laughs> ซุบฮานัลลอฮ์ที่เขาเอ่ยนั้นน่ะไม่ได้ผลบุญแม้แต่นิดเดียว ทำไม เพราะไม่เข้าใจกันว่าซุบฮานัลลอฮ์และร้ายซึ่งมะริฟัต ทุกอิบาดัตทุกความดีไม่ว่าสุนัตก็ตามจะชี้จะถูกให้ผลบุญก็ต่อเมื่อหลังจากที่มะริฟัต เราเรียนในฟาริดอห์ก็มีบอกอยู่ข้างๆในตัวบทหะดีษก็มีบอกลาตะซิฮุลอิบาดะห์อิลลาบะดะมะริฟะติลมะบูด ทีนี้เราจะหนีไปไหนอ่ะ เราจะหนีจะให้ฮุกกลมตามความต้องการเราอย่างนั้นนะ ไม่ได้หรอกครับเราต้องตามฮุกกลมไม่ใช่ฮุกกลมตามเราไม่ใช่ เข้าใจนะครับ วะกัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมา artinya arti wa kallamallah nan dan berkata Allah akan Nabi Musa alaihi salam sempurna perkataan. และทรงพูดด้วยอัลลอฮ์กับนบีมูซาเป็นการพูดที่สมบูรณ์แบบ อายาตอัลกุรอานนี้มาทำไมนี่มาจะเป็นหลักฐานว่าอัลลอฮ์มีซิฟัตกาลาม อัลลอฮ์ไม่ได้ใบ้ อัลลอฮ์ไม่ได้บกพร่อง เข้าใจนะครับ เช่นเดียวกันข้างบนนู้ที่ว่าวะฮุวัสซามีอุลบาซีรก็เป็นหลักฐาน ว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่หนวกอัลลอฮ์ไม่ใช่บอด เช่นเดียวกันที่ยกมาเมื่อกี้อีกว่าเอ็นนานีมาอากุมาอัสมาอูวะอารอนะ ก็เป็นหลักฐานว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยินและทรงเห็น เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะไปปฏิเสธว่าอัลลอฮ์ไม่มีกาลามได้ไหมไม่ได้เด็ดขาด จะไปปฏิเสธอัลลอฮ์ไม่มีซามอได้ไหมไม่ได้เด็ดขาดอัลลอฮ์ไม่มีบาซอรปฏิเสธได้ไหมไม่ได้เด็ดขาด ต้องยอมรับนั่นคือซิฟัตคือมาละของอัลลอฮ์ แต่ถ้าเขาบอกว่าอัลลอฮ์มีหูวาญิบต้องปฏิเสธเด็ดขาด คนที่พูดว่าอัลลอฮ์มีหูแสดงว่าคนนั้นไม่ได้มะริฟัตี Dan lagi firman Allah Ta'ala และอีก firman Allah Ta'ala ว่า Innistafaituka 'alan nasi birisalati wa bikalami Artinya arti firman Allah อีกเยอะจัง firman Allah วันนี้เนี่ย Bahawasanya แท้จริง Aku pilih akan dikau ya Musa นี่แปลตรงตัวก่อนนะครับ ฉันได้เลือกเจ้าโอมูซา นี่อิบารัต เป็นอิบารัต ไม่ใช่ฮากิกีแต่เป็นอิบารัตตักรีมันวะตัชรีฟัน เป็นอิบารัตที่จะให้เกียรติกับนบีมูซาและยกระดับนบีมูซาในบรรดามนุษย์เป็นสิบสิบล้านในยุคนั้นนบีมูซา อัลลอฮ์เลือกคือเบอร์หนึ่ง อิบารัตมาอิสตอไฟ แต่ในหลักฮะกีกะตอัลลอฮ์ลิขิตมาตั้งแต่อาซาลีแล้วว่าคนคนนี้คือศาสดา คนหนึ่งของบานีอิสราเอล แต่อิบารัตมา อิสตอไฟตุกะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เป็นอิบารัตที่เป็นฮะกีกะต เพราะคุณสมบัติเลือกคือคุณสมบัติของคนไม่รู้ เข้าใจนะครับเลยอิบารัตที่มาเลือกนี้เป็นอิบารัตตักรีมันวะตัชรีฟัน เป็นการยกเกียรติยกระดับนบีมูซา ทั้งที่อัลลอฮ์ยังไม่ได้สร้างนบีมูซาอัลลอฮ์ลิขิตตั้งแต่อาซาลีแล้วว่าคนคนนี้ ฉันจะแต่งตั้งเขาเป็นศาสดาเมื่อฉันสร้างเขาขึ้นมา เราอย่าลืมตะลุก อิรอดะตะลุกตันจิซีกอดิม สายอะห์ลิสุนนะห์จะเข้าใจอิบารัตแบบนี้ แต่ถ้าสายอะห์ลิปุนะห์ยังไงมันก็ไม่เข้าใจเพราะเขาบาดตายตั้งแต่ต้นอย่าเรียนซิฟัต20ก็โง่ไปจนกระทั่งตาย นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก วิชาการของเราใครสนับสนุนขอพระองค์ตอบแทนความดีใครเรียนขอให้จำได้มะริฟัตใครที่กลั่นแกล้งขอให้หายนะในเร็ววัน Aku pilih akan dikau ya Musa atas sekalian manusia. เลือกเจ้าโอมูซาบนบรรดามนุษย์ dengan risalatku ด้วยริซาลัตของฉัน dan dengan kalamku และด้วยกาลามของ ฉัน หมายถึงอัลลอฮ์แต่งตั้งนบีมูซาอย่างที่พระองค์ได้ลิขิตมาตั้งแต่อาซัลลีแล้วว่าจะแต่งตั้งคนนี้เป็นศาสดาในยุคนี้ ให้กับบันิอิสราเอล ด้วยการทำหน้าที่เผยแพร่ศาสตร์จากอัลลอฮ์ฮุกมจากอัลลอฮ์คัมภีร์จากอัลลอฮ์ก็คือคัมภีร์เตารอต และเป็นคนที่อ่านกาลามุลลอฮ์ให้บรรดาบันิอิสราเอลได้ฟัง เข้าใจนะครับ โอ้ เหนื่อยแล้วอ่ะค่อยต่อกันแล้วกัน พี่น้องครับแชร์กันให้เยอะๆนะครับ แชร์กันให้มากเก็บไฟด้วยก็ดี คนรุ่นหลังเขาจะได้สามารถเรียนได้เพราะหมดเล่มนี้ไม่รู้ จะมาถึงคิวของเล่มนี้ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ สุดท้ายนี้ เอาแค่นี้ก่อน Dan murad dengan sunnah itu hadis Rasulullah ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่าน และ พระองค์ทรงให้มะริฟัตอย่างชัดเจนให้กับทุกท่าน และปกป้องสิ่งที่ไม่ดีวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วัลลอฮุอาลัม บางครั้งเราก็ <coughs> กดไลค์ไม่ทันมันเยอะเกินก็ทยอยกดไลค์กดให้เขา